วันนี้จะมาปลูกกระเทียมเพื่อกินใบนะคะ วิธีเช็คว่ากระเทียมเนี่ยปลูกได้ไหม เราก็มาแกะ แกะแล้วก็เลือกกลีบสวยๆนะคะ แล้วก็ลองตัดดู เดี๋ยวตัดให้ดู นี่ แสดงว่าปลูกได้เนี่ยเห็นไหม จะมีหน่อขึ้นมาสีเขียวๆ เดี๋ยวลองกลีบนี้ นี่ หน่อสีเขียวๆแสดงว่าปลูกได้ แต่เมื่อสักครู่ อันนี้หน่อมันเหมือน หน่อมันจะฝ่อแล้วสีไม่เขียวไม่เอา เอาเฉพาะหน่อที่สีเขียวๆ จะปลูกแค่สี่กลีบก็พอ เพราะว่าจะปลูกลงกระถางหกนิ้ว นี่อันนี้ก็เขียวนี่ สองกลีบ นี่ กระเทียมแก่จัดนะคะ อันนี้ก็ นี่ อันนี้ก็พร้อมปลูกค่ะ ปลูกแค่สี่กลีบที่เหลือก็ยังคงทำกับข้าวได้อยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยว ใช้ก้านกล้วยกาบกล้วยรองก้นกระถางเพื่อให้ระบายน้ำและเพื่อป้องกันดินไหลออก หรือจะใช้ใบไม้สดใบไม้แห้งก็ได้รองก้นกระถาง กระถางต้องระบายน้ำได้ดีนะคะ ดินที่ใช้ปลูกต้องผสมก่อนค่ะ ก็จะมีดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ กระถางที่ใช้ปลูกนี้จะเป็นกระถางหกนิ้วค่ะ หกนิ้วก็ปลูกแค่สี่กลีบก็พอนะคะ ปลูกเพื่อกินหัวและกินใบนั่นแหละค่ะ เอา นี่ นี่ แค่นี้นะคะ กลีบที่สอง กลีบที่สาม แล้วก็ กลีบที่สี่ นี่ สี่กลีบ ใบกระเทียมกินกับส้มตำอร่อยนะคะ กระรดน้ำ ได้แล้วค่ะ กดลงอีกสักนิด นำกระถางไปวางไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไรก่อนนะคะ ไว้ให้กระเทียมงอกค่อยนำออกตากแดดจัดตลอดทั้งวันค่ะ รดน้ำวันละหนึ่งครั้งจะรดช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายก็ได้แล้วแต่สะดวกค่ะ ผ่านไปสามวันกระเทียมก็เริ่มงอกแล้วนะคะ ทั้งสี่กลีบเลยค่ะ กระเทียมทั้งสี่กลีบก็โตแล้ว แล้วก็งอกเป็นสี่ต้น ซึ่งเราก็เริ่มเก็บใบล่างกินได้แล้วนะคะ สำหรับวิธีการดูแลทุกๆสิบห้าวันก็ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักก็ได้ แล้วก็พรวนดินให้กระเทียม รดด้วยน้ำหมักปลาทะเลทุกๆเจ็ดวัน อัตราส่วนการใช้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้าลิตร ผสมน้ำแล้วก็ราดรดลงดินในกระถางเลยค่ะ แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทุกๆสามวัน อัตราส่วนการใช้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้าลิตร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยย่อยธาตุอาหารในดินทำให้ กระเทียมดูดซึมธาตุอาหารในดินไปหล่อเลี้ยงลำต้นได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตทำให้กระเทียมโตเร็วเป็นสามเท่า เราก็เก็บใบล่างของกระเทียมกินไปเรื่อยๆนะคะ ให้เหลือใบด้านบนด้านยอดเนี่ย ประมาณ สองถึงสาม ใบ เราก็เก็บกินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกระเทียมก็ลงหัว แล้วเราก็มีหัวกระเทียมไว้กิน แล้วก็ไว้ทำพันธุ์ ก็จะเป็นกระเทียมปลอดสารพิษ ซึ่งเราก็ มีไว้กินตลอดนะคะ เราก็ปลูกช่วงฤดูหนาวค่ะ นี่ก็จะพรวนดินให้กระเทียมนะคะ ใบกระเทียมเนี่ยกินกับส้มตำกินกับยำกินกับน้ำพริกอร่อยนะคะ กินแหนมกับเนื้อสัตว์ก็ได้ กินแหนมกับลูกชิ้นหรือจะไปผัดใส่เนื้อสัตว์ก็ได้ แล้วแต่ชอบนะคะ นี่ก็เก็บใบล่างกินแบบนี้ นี่ค่ะ เก็บใบล่างกินนะคะ น้ำหวาน น้ำหวาน เอ๊ะ เดี๋ยว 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 น้ำหวานนี่ ไม่เอาลูก ไม่เห่า ไม่เห่าคุณตาลูก ไม่ไป นี่ค่ะ ใบล่างเราก็ไปกิน แล้วถ้าใบโตขึ้นเราก็เก็บกินเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ปล่อยให้กระเทียมลงหัวค่ะ เราก็จะมีทั้ง หัวกระเทียมมีทั้งใบกระเทียมไว้กินนะคะ ถ้าใครมีพื้นที่ปลูกก็ปลูกลงกระถางใหญ่กว่านี้ แล้วก็ หรือจะปลูกลงดินยิ่งดี ปลูกลงดินนี้จะงามมากเลยค่ะ แต่นี่ไม่มีพื้นที่ปลูกนะคะ ก็ปลูกลงกระถางเล็กๆ แล้วก็เอาวางไว้บนรั้ว วางไว้ข้างๆกำแพงบ้านค่ะ ปลูกกระเทียมเพื่อกินหัวและกินใบกันนะคะ เมื่อมีพื้นที่น้อยก็หาวิธีปลูกผักเพื่อให้ได้กินผักหลายๆอย่างหลายๆชนิด วันนี้ก็จะปลูกผักชีนะคะ ปลูกลงกระถางผักเคล ปลูกลงกระถางกะหล่ำปีที่กำลังจะโตค่ะ กว่ากะหล่ำปีจะโตเราก็มีผักชีไว้ถอนกินไว้เก็บกิน โดยเฉพาะผักเคลต้นเขาจะสูงเรื่อยๆ เราก็จะเก็บใบล่างกินใช่ไหมคะ พอเก็บใบล่างกินผักชีก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น เราก็มีทั้งผักเคลกินมีทั้งผักชีกินค่ะ เนี่ย อันนี้ผักเคลเดี๋ยวก็จะเก็บใบล่างกิน แล้วก็จะปลูกผักชีไว้ ปลูกเสร็จก็ใช้ตะเกียบนะคะ ใช้ตะเกียบเสียบไว้ เพื่อให้รู้ว่าเออฝั่งนี้เราปลูกเมล็ดผักชีลงไปนะ หยอดเมล็ดผักชีลงไป เวลาพรวนดิน เราก็ไปพรวนอีกฝั่งหนึ่งจะได้จำได้ว่าเราปลูกผักชีลงไปในกระถางนี้ ปลูกเสร็จก็เอาไม้ตะเกียบเสียบไว้ทุกกระถางเลยค่ะ เป็นการปลูกแบบกระถางพอเพียง ปลูกแบบประหยัดพื้นที่ค่ะ และกระถางผักคิงคอสสลัดคอสกระถางนี้นะคะ ก็ปลูกผักชีนี่เห็นไหมคะ เสียบไม้ตะเกียบลงแล้ว ก็ปลูกลงตรงนี้ นี่ข้างๆนี้ แล้วผักสลัดคอสเนี่ย ก็จะเก็บใบล่างกินไปเรื่อยๆนะคะ เก็บใบล่างกินไปเรื่อยๆ ไม่มีอายุหรอกค่ะ เก็บจนเขาจะแก่ แล้วก็จะเก็บเมล็ดไว้ด้วยค่ะ เก็บเมล็ดคือจะปลูกเพื่อเก็บเมล็ดด้วย แล้วก็ปลูกกินใบด้วย ก็เก็บใบล่างกินเรื่อยๆนะคะ จะไม่ตัดเพราะว่าพื้นที่น้อย ทุกกระถางเลยค่ะ จะเก็บเนี่ยเก็บใบล่างกิน พอ ผักสลัดคอสหรือว่าผักสลัดชนิดอื่นแก่นะคะ แก่แล้วก็จะออกดอก ออกดอกแล้วก็มีเมล็ด ก็จะเก็บเมล็ดไว้ปลูกในปีถัดไป เราก็ไม่ต้องซื้อเมล็ดอีกค่ะ นี่ อันนี้เดี๋ยวผักชีก็จะงอกขึ้นมานะคะ เนี่ย เวลาเราพรวนดินเราก็พรวนฝั่งนี้ เดี๋ยวผักชีงอกขึ้นมา ให้รู้ว่าถ้าตะเกียบเสียบไว้เนี่ย คือเราปลูกผักชีปักผักชนิดอื่นลงด้วยนะคะ ในการปลูกผักนะคะ สิ่งประกอบที่สำคัญคือ หนึ่ง ต้องมีน้ำ สอง มีดิน สาม มีแสงแดด สามอย่างนี้ถึงจะปลูกผักได้ น้ำเราอาจจะใช้น้ำคลอง น้ำฝน หรือว่าน้ำประปารดผักก็ได้ ได้หมดเลย แล้วแต่สะดวก แล้วแต่ว่าในพื้นที่ของเรามีน้ำแบบไหน ที่บ้านของแม่มะลิซ้อนนะคะ จะใช้น้ำประปารดผัก หรือถ้าช่วงฤดูฝนก็จะมีโอ่งน้ำรองน้ำฝนไว้รดผักค่ะ สำหรับดินก็จะมีหลายชนิด ดินที่ใช้ในการปลูกผัก ก็จะใช้ดินร่วน ผักนี้จะชอบดินร่วนซุย แล้วก็มีวัตถุอินทรีย์เยอะๆ วัตถุอินทรีย์นี่หมายถึงพวกใบไม้กิ่งไม้แห้งนะคะ แล้วก็มูลสัตว์ แกลบขุยมะพร้าว ผักตบชวา วัตถุอินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เรามีอย่าทิ้งนะคะ เราก็มาหมักดินปลูกค่ะสำหรับบางพื้นที่อาจจะมีเฉพาะดินเหนียว มีเฉพาะดินทราย มีเฉพาะดินดาน ไม่มีปัญหา เราก็ใช้วัตถุอินทรีย์ไปคลุมหรือมาหมักดิน ดินก็จะร่วนซุยเหมาะสำหรับการปลูกผักเหมือนเดิม วัตถุอินทรีย์นี้รวมถึงต้นกล้วยด้วยนะคะ ต้นกล้วยใบไม้ใบมะพร้าวใบอะไรได้หมดเลยค่ะ อย่าทิ้งนะคะ เราก็นำมาหมักดิน ใครมีพื้นดินหมักมีพื้นที่เยอะ ก็เอามาวางบนพื้นดินที่มีปัญหานั้นเลย หรือว่าถ้าใครอยู่ในเมืองนะคะ ก็หมักดินใส่วัตถุอินทรีย์ต่างๆ นี่หมักใส่กระถางก็ได้ หมักใส่ถังโฟมก็ได้ แล้วดินของเราก็จะเป็นดินคุณภาพดี กลายเป็นดินร่วนซุยที่เหมาะสำหรับการปลูกผัก และแสงแดดก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ การปลูกพืชผักผลไม้ทุกชนิดต้องมีแสงแดด แสงแดดนี้ทำให้พืชผักของเรานำมาสังเคราะห์แสงนะคะ แสงแดดก็จะมีผักก็จะมีหลายอย่าง ผักที่ชอบแดดจัดตลอดทั้งวัน ผักที่ชอบแสงแดดรำไรหรือผักที่ชอบแดดครึ่งวันก็มี เราก็เลือกปลูกให้ถูกวิธีนะคะ ถ้าผักชนิดไหนชอบแสงแดดจัดตลอดทั้งวัน เราก็ยกกระถางไปรับแสงแดดจัดตลอดทั้งวันเลยค่ะ ผักที่ผักชนิดไหนที่ชอบบริเวณที่มีแสงแดดรำไร เราก็ยกกระถางไปวางไว้ข้างๆพุ่มไม้ ไปวางไว้ข้างๆต้นไม้ให้ผักชนิดนั้นได้รับแสงแดดรำไร เราก็ต้องปลูกให้ถูกวิธีนะคะ อย่างเช่นผัก คะน้าผักกวางตุ้งเนี่ยปลูกในบริเวณที่มีแสงแดดรำไรได้หรือบริเวณที่มีแสงแดด ครึ่งวันได้ แต่สำหรับผักกาดขาวผักสลัดเนี่ยจะเป็นผักที่ชอบแดดจัดตลอดทั้งวัน เราก็ยกกระถางไปวางไว้บริเวณที่มีแสงแดดจัดตลอดทั้งวัน แค่นี้เราก็จะมีผักไว้กินตลอดทั้งปี ปลูกผักเราก็ต้องรู้นะคะ ดินน้ำแสงแดดเป็นสิ่งสำคัญในการปลูกผักค่ะ และองค์ประกอบที่สำคัญของการปลูกผักก็คือใจ เราต้องมีใจรักในการปลูกผัก มีความสุขในการปลูกผัก แม่มะลิซ้อนจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้ปลูกผัก ที่ได้อยู่กับกระถางผัก ได้ปลูกผัก ได้รดน้ำผัก ได้รดน้ำต้นไม้ ก็จะมีความสุข ความสุขก็คือความสุขในการปลูกผัก ความสุขอยู่ที่ใจนะคะ ถ้าใจเรารักในการปลูกผัก มีการดูแลทนุถนอมผัก ผักของเราก็จะงาม มีให้เก็บกินตลอดปีค่ะ
เอออ่ะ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  อืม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  ผ้าพันคอน้ำหวานสวยไหมคะ ผ้าพันคอน้ำหวานสวยไหม นี่เห็นไหมผ้าพันคอน้ำหวานอย่างสวยเลย ยายผูกผ้าพันคอให้น้ำหวาน กลางคืนอากาศหนาว น้ำหวานต้องผูกผ้าพันคอแก้หนาวใช่ไหมลูก อืม <laughs> อ่ะกอดกอดกอดยายกอดหน่อยยายกอดหน่อยยายกอดหนูหน่อยยายกอดหนูหน่อยยายกอดหนูหน่อย น้ำหวานรักยายไหมลูก น้ำหวานบอกก่อนน้ำหวานรักยายไหม น้ำหวานรักยายไหมรักไหมรัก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  น้ำหวานรักยายไหมรัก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 ใช่ไหมลูก น้ำหวานจ้า น้ำหวาน น้ำหวานหนูเป็นแม่คุณทุนหัวของยายใช่ไหม บอกก่อนอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วย ป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช นอกจากนี้ยังมีต้นพันธุ์มะตูมแขกต้นพันธุ์ผักหวานบ้าน ต้นพันธุ์ ยอ แล้วก็ ผักวอเตอร์เคส ผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณ หน่อกุ้ยช่ายโบราณเนี่ยปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็นสิบสิบปี ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ ถ้าเราดูแลดีๆ และยังมีผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากมายมากกว่า สามสิบ ชนิด เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ